สวัสดีครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โอ้โห สี่แยกสะพานดำนะหาดใหญ่เลยนะครับ นี่ โอ้โห คิดดูนะครับ อุบัติเหตุรถชนนะครับนี่ อือหือ แล้วโอ้โห ไม่ต่างคนต่างไม่ระวังกัน ต่างคนต่างคิดไปแทนเขานะครับว่า ให้ฉันไปก่อนให้คนไปก่อนไม่ใช่นะครับ ถือว่าเจ๋งนะครับ เจ๋งก็ต้องเสียสละนะ เสียสละคือต้องจ่ายค่านู่นค่านี่เยอะแยะอีกจิปาถะเลยครับ ต้องเสียเวลาอีกนะครับ พอขับรถระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุมันเสียเวลาทั้งเงินทั้งชีวิตทุกอย่างนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กด Plus ด้วยนะ ลืมบอกวันนี้วันที่ 26 นะครับ <laughs> ตุลาคม 2559 เวลา 18 นาฬิกาถึง 48 นาทีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ